มาก่อน ทราบว่า ได้เตรียมข้อมูลมานำเสนอไหมครับ
ถ้ามีนี่ให้น้องไปถ่ายได้ไหมคะ
ก็ ได้ครับ
อ่า
น้องการประสานได้เลยนะครับ เพื่อ
หลายๆโครงการที่ผมคิดว่าจะ support งานท่านได้
ดิฉันนางสาวเบญจมาศวงศ์สุวรรณนะคะ พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากนำเรียนทุกๆท่านนะคะว่าเรามีการจัดประชุมคณะกรรมการสานพลังประชารัฐขับเคลื่อนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ คณะกรรมการที่เรียกย่อๆว่าคสปเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการที่ มี คณะกรรมการในนี้มีทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชนนะคะ ภาควิชาการเข้ามาเป็นคณะกรรมการนะคะ เพื่อจะขับเคลื่อนสานพลังประชารัฐของจังหวัดกาญจนบุรีให้ มีทิศทางในการที่จะแก้ปัญหาพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ เรามีการประชุมคณะกรรมการสานพลังประชารัฐนะคะ ก็เพื่อจะได้พูดคุยกันในเรื่องของ การดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าในแต่ละคณะทำงานเนี่ยเราได้มีการขับเคลื่อนงานอะไรในส่วนที่คณะทำงานตัวเองรับผิดชอบ เช่นในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการศึกษานะคะ เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากพัฒนาอาชีพ หรือว่าการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ภายในจังหวัดเราเนี่ยซึ่งมีแต่ละคณะที่เป็นตัวแทนอยู่เนี่ยไปดำเนินการมาในรอบปีนะคะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ก็ได้มอบหมายท่าน อนันต์นาคนิยมปลัดจังหวัดนะคะ มาเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการจัดประชุมกัน แล้วก็จะได้รับฟังการนำเสนอผลการดำเนินงานในรอบปีของแต่ละคณะทำงาน ซึ่งวันนี้มีตัวแทนมานำเสนอ แล้วก็จะมีวาระเรื่องของการพิจารณานะคะว่าในทิศทางการขับเคลื่อนคณะกรรมการสานพลังประชารัฐของจังหวัดกาญจนบุรีในปีงบประมาณ 64 เนี่ยเรามีทิศทางที่จะขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีเราอย่างไรต่อไปค่ะ เป้าหมายนะคะที่เราก็คาดว่าในปีหน้าเนี่ยนะคะเราจะได้ พัฒนาในหลาย ๆ ด้านพร้อมๆกันนะคะจับมือกันทำงานในเรื่องของการสานพลังประชารัฐเนี่ยทั้งภาควิชาการภาค การศึกษาภาคประชาสังคมภาคประชาชนเนี่ยนะคะภาคราชการเนี่ยเราก็คิดว่าในปีต่อไปเนี่ยเราจะเอาปัญหาในปีนี้นะคะเพื่อมาเป็นฐานแล้วก็วิเคราะห์เพื่อจะวางแผนในการพัฒนาปีต่อไปให้มีการขับเคลื่อนที่ มีประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เรื่องของรายได้เรื่องอาชีพนะคะ การสร้างงานสร้างอาชีพในช่วงภาวะโควิดเนี่ยทำไงที่ปีหน้าเราจะสามารถทำให้
ชื่อหน่อย
รายได้ของประชาชน
คุณปัญญาวุฒิประจักษ์นี่ไม่ได้เป็นแล้ว
ดีขึ้นนะคะ
เชิงปฏิบัติการนะครับ ส่งเสริมการลดใช้สารเคมีนะครับ ทางการเกษตรนะครับ แล้วก็ได้อย่างเหมาะสมและก็ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำในส่วนของอำเภอไทรโยคนะครับ ตรงนี้ก็ซึ่งถือว่าผลการดำเนินงานนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถที่ใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็สารเคมีทางเกษตรนะครับ ได้อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ส่วนโครงการที่3นะครับ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการทำยาหม่องนะครับ ยาดมสมุนไพรต่างๆนะครับ น้ำมันนวดนะครับ อันนี้ก็ สำหรับส่งเสริมสุขภาพนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ ชุมชนนะครับ ก็คือในส่วนของอำเภอไทรโยคนะครับ เพราะฉะนั้นผลที่เราได้ดำเนินการไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยครับสามารถที่ผลิตยาหม่องนะครับ แล้วก็ยาดมเพื่อใช้เองได้นะครับ แล้วก็เป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือนของชุมชนนะครับ ส่วนโครงการที่ 4 นะครับ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ การสร้างโอกาสทางธุรกิจนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ หรือว่าอีคอมเมิร์ซนะครับ ในยุค Thailand 4.0 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองกาญเรานี่นะครับ ผลการดำเนินการนะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการครับ สามารถที่สร้างช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้านะครับ และบริการนะครับ บนระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคก็มีบ้างนะครับ ก็คือพื้นฐานของผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแนวทางนะครับในการที่เราแก้ไขแล้วก็เราจะในโอกาสต่อๆไปก็คือว่าจัดการอบรมหลักสูตรพื้นฐานนะครับ หรือว่าให้ความรู้พื้นฐานทางด้านอีคอมเมิร์ซนะครับ แก่ผู้เข้าอบรมนะครับ โครงการที่ 5 นะครับ ก็คือโครงการ Idea DIY นะครับ ธุรกิจแนวใหม่ สร้างกำไร สู่ผู้ประกอบการนะครับ นี่ก็ พื้นที่อำเภอเมืองเช่นกันนะครับ ก็คือ ผลที่ได้จากการดำเนินโครงการไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ มีทักษะการใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ หรือว่าการจัดจำหน่ายสินค้าบริการต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าอุปสรรคนะครับ หรือว่าปัญหาที่เราค้นพบในการ เข้าร่วมกิจกรรมก็